มาแปลโดยพยัญชนะตั้งแต่มหาปุญญายะหิเป็นต้นไปนะครับหลังจากที่อธิบายถึงลักษณะของความงาม ในตอนที่แล้วมาแล้วนะฮะมาดูต่อ หีตัวนี้แปลว่าจริงอยู่นะครับ หีจริงอยู่เกษาอันว่าผมทั้งหลาย อิทธิยาของหญิง มหาปุญญายะ ผู้มีบุญมาก โมระ กลาปะ สัทธิสา เป็นเช่นกับด้วยกลาปะเนี่ยกำหางแห่งนกยูงโมระก็นึกถึงโมระปริต โมระปริต คาถานกยูงทองอ่ะครับในใน สิบสองตำนานในเจ็ดตำนานนั่นน่ะ เป็นเช่นกับด้วยกำหางแห่งนกยูงอุตวาเป็น แล้วก็ มุนจิตวาวิสัทถา ขึ้นมาครับอิทธิยา มุนจิตวาวิสัทถาตัวเนี้ยแปลรวบใส่กันด้วยอำนาจมันเป็นศัพท์วิเศษณะที่มันเป็นกรรมวาจก อันหญิงตายะสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความมันได้สละสลวยขึ้นอันหญิงนั้น ปล่อยแล้วสยายแล้วมุนจิตวาเนี่ยปล่อย คือสมมุติภาพว่ารวบผมเอาไว้แล้ววิสัทถาเนี่ยก็สยาย ปล่อยแล้วสยายแล้ว ปหาริตวา กระทบแล้วนิวาส นันตัง ซึ่งที่สุดแห่งผ้าเป็นเครื่องนุ่ง อันตังเนี่ยอันตะตัวนี้แปลว่าที่สุดนึกถึงในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทเวเมภิกขเวอันตาเนี่ยอันตาคือที่สุดทั้งหลายอันบรรพชิตไม่พึงเสพที่สุดตัวนั้นก็คืออันตาอันตาก็คืออันตะตัวนี้แหละ หรือในบทสวดว่าเพื่อกระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ ทุกขขันธสะ ทุกขขันธสะ ที่สุดแห่งทุกข์ อันตะเนี่ยแปลว่าที่สุดนิวาสนะแห่งผ้าเป็นเครื่องนุ่ง นิวัติตวากลับแล้ว อุทัคคา อุทัคคามีปลายในเบื้องบนอัคคะแปลว่าปลายหรือว่าแปลว่าเลิศตรงนี้เขาแปลว่าปลายพอใช้กับผมแปลว่าปลายมีปลายในเบื้องบนติดขันติย่อมตั้งอยู่ อิทังกัลยาณังอันว่าความงามนี้เกสะกัลยาณังนามะ ชื่อ ว่าความงามแห่งผม อันนี้เห็นไหมครับ คือถ้าเราเข้าใจความหมายการแปลมันก็จะง่ายขึ้นต่อไปครับทันตาวรณัง อันว่าเนื้อเป็นเครื่องปิดซึ่งฟันวรณังตัวเนี้ย มันมีธรรมะหลัก ออยู่ข้อหนึ่งก็คือนิวรณ์ นิวรณ์แปลว่าทำเป็นเครื่องปิดกั้นคำว่าวรณ์น่ะคือปิดคือกั้น นะฮะเนี่ยตัวนี้แปลว่าปิดครับวรณะเนี่ย แปลว่าปิด เพียงแค่ใส่คำว่าเนื้อมาอันว่าเนื้อเป็นเครื่องปิดซึ่งฟัน พิมพะผละสทิสัง อันเช่นกับด้วยผล แห่งตำลึงสุข นึกไม่ออกก็ผลพิมพะนั่นแหละครับถ้าเราแยกศัพท์แบบนี้นะฮะมันก็จะเห็นศัพท์เลยว่าอ๋อแปลแบบนี้นะ สามศัพท์นี้เป็นวิกติกตาในโหตินะฮะ วันนะสัมพันนังเป็นเนื้อถึงพร้อมแล้วด้วยสี สมังเป็นเนื้อเสมอสัมผุสุภุสิตังเป็นเนื้อ อ่า เป็นเนื้อเรียบดี แปลยากครับ แล้วทีเนี้ยสัมปุสีตังเนี่ย หลักการเดาก็คือว่าในเมื่อสมะแปลว่าเสมอสุปุสีตังถ้าเกิดว่าท่านแปลไม่ได้ท่านก็ สุผุสิตังถ้าเกิดว่าแปลศัพท์นี้ไม่ได้ให้ดูศัพท์ข้างหน้า คือศัพท์วิกติกตาหลายๆตัว เวลาแปลมันจะคล้ายๆกัน ความหมายมันจะเหมือนกันถ้าสมังแปลว่าเสมอคำว่าเสมอมันก็คือเรียบ นะ คำว่าเรียบมันมีสุอยู่ตัวหนึ่งก็เรียบดีแล้วนะแบบนี้ครับ เป็นอวัยวะเรียบดีแล้วโหติย่อมเป็นอีทางกัลยาณังอันว่าความงามนี้ มังสกัลยาณังนามะ ชื่อว่าความงามแห่งเนื้อ ชื่อว่าความงามแห่งเนื้อ ต่อไปครับ ทันตาอันว่าฟันทั้งหลายอันนี้ก็สามศัพท์มาอีกแล้วครับเหมือนกันเลยฮะ ทันตาอันว่าฟันทั้งหลายสุกาอันขาว สมาอันเสมอ อวิวรา อันไม่เป็นช่อง ก็คือไม่แหว่งไม่หว่องนะ ไม่แขวหว่องนะไม่แขวหว่องอันไม่เป็นช่อง อุตสาเปตวาทปิตวชิรปันตีวิยะจะ ตัวนี้เป็นอุปมานะเป็นอุปมา อุปมาลิงคัฏฐะครับ ปันตีเนี่ย มันมีสองจะนะมันมีสองจะจะตัวนี้ ปันตีแปลว่าระเบียบแปลว่าแถว ราวกะ อันว่าระเบียบ วชิระแห่งเพชร แล้วก็อันบุคคล ยกขึ้นแล้ว บุคคะเลนะอันบุคคลอุตสาเปตวาให้ยกขึ้นแล้วถปิตะตั้งไว้แล้ว เอ่อศัพท์นี้ยังไงก็ต้องขึ้นบุคเลนะมาถ้าไม่ขึ้นบุคเลนะมาแปลยังไงก็ไม่ได้ความหมายทำไมต้องขึ้นบุคเลนะมาเพราะตัวถปิตะ มันเป็นกรรมวาจกศัพท์กรรมวาจกมันจะสมาสอยู่กับศัพท์อื่นก็ดีมันจะอยู่เดียวก็ดีนะฮะมันจะต้องมี ตัวนภิตกตาขึ้นมา ราวกะอันว่าระเบียบแห่งเพชรอันบุคคลให้ยกขึ้นแล้วตั้งไว้แล้วจะด้วย แล้วก็สมุจฉินะ สังขะ ปันตีวิยะจะราวกะอันว่าระเบียบแห่งสัง อันบุคคลขัดดีแล้วด้วย ก็บุคเลนะมาอีกครับบุคเลนะสมุจฉินะตัดดีแล้วนั่นแหละ แต่คำว่าตัดเขาไม่แปลว่าตัดตัวนี้เขาแปลว่าขัดเอาสังมาขัด โสพันติย่อมงาม อีทังกัลยาณังอันว่าความงามนี้อัตถิกัลยาณังนามะ ชื่อว่า ความงามแห่งกระดูก ต่อไปครับ ต่อไปมาดูเรื่องผิวงาม ตรงนี้จะยากครับ เพราะอะไรเพราะว่าประธานมันมาแอบอยู่ข้างหลังนี่ นะมันมาแอบอยู่ข้างหลังนี่ทีนี้ไอ้ประธานมันมาแอบอยู่ข้างหลังนี่ผิวงามมันจะแยกอยู่สองประเภทคือคนผิวดำกับคนผิวขาว กาลิยาเนี่ยแปลว่าผิวดำโอทาตาเนี่ยแปลว่าผิวขาวประธานคือชวิวันโนชวิวันโนอันว่าสีแห่งผิว อันว่าสีแห่งผิวกาลิยาของหญิงดำมะเลหิวันนกาทีหิอันมนทินทั้งหลาย มีไฝเป็นต้นอวิลิโตไม่แปดเปื้อนแล้วนั่นเชียว ยังไงก็ยากครับ จำเอาความหมายกันแล้วกันว่าถ้าสีผิวของคนดำเนี่ย ต้องไม่มีไฝ ไม่เปื้อนด้วย ไฝเป็นต้นอ่าไม่เปื้อนไม่มีไฝ ไม่เปื้อนอวิลิตานี่คือไม่เปื้อน นะแต่บังเอิญว่าศัพท์นี้มันเป็นกรรมวาจก แล้ววรรณกาเนี่ยซึ่งแปลว่าไฝ มันเหมือนมีอยู่ที่เดียวด้วยซ้ำนะฮะในประโยคบาลีในการแปลแล้วก็มีตรงนี้ด้วย ฉะนั้นจึงเป็นศัพท์ยากมะละแปลว่ามลทินก็ยากอวิลิตะแปลว่าไม่แปดเปื้อนก็ยากครับสินิโทสินิตดีก็ยากครับ ทุกศัพท์ยากหมดเลยฮะชวิวันโนบางทีก็ทำให้ หน้ามืดตามัวแปลไม่ออกอีกครับสีแห่งผิวก็ยากอีกครับ อันมนทินทั้งหลายมีไฝเป็นต้นอวิลิโตเอวะไม่แปดเปื้อนแล้วนั่นเทียวสินิโท อันสนิทดี นีลุปละ นีลุปละ ทามะสะทิโส เป็นเช่นกับด้วยพวงแห่งดอกอุบลเขียว นะดำมันต้องดำสนิทดำดีสีไม่ตกครับที่เรียกว่าดำดีสีไม่ตกดำจนเขียวนั่นแหละครับภาษาไทยก็คือดำจนเขียวอ่ะ นะไม่ใช่ดำจนช้ำนะดำจนเขียว แล้วก็พอมาประโยคนี้ของคนผิวขาวบ้างก็ต้องขึ้นประธานมานะฮะชวิวันโน อันว่าสีแห่งผิว โอทาตายะของหญิงขาว ของหญิงผิวขาวแต่ตรงนี้เขาแปลว่าของหญิงขาวกันนิกาปุพพทามะสะทิโส เป็นเช่นกับด้วยพวงแห่งดอกกันนิกาอันนี้ยังง่ายนะ เห็นศัพท์แล้ว เป็นเช่นกับด้วยพวงแห่งดอกกันนิกาโหติย่อมเป็นอีทางกัลยาณังอันว่าความงามนี้ชวิกัลยาณังชื่อว่าความงามแห่งผิว ต่อไปงามสุดท้ายแล้วปณะส่วนว่า อิทธินะฮะ ที่จะผิดก็คือขึ้นประธานมาไม่ถูกนี่แหละ นะขึ้นอิทธิคือไม่ขึ้นอิทธิมาที่จะผิดนี่นะปณะส่วนว่าอิทธิอันว่าหญิง วิชาตาปิโข แม้ผู้คลอดแล้ว แล ทสักขัดตุง สิบครั้ง สกิงวิชาตาวิยะ เป็นผู้ราวกะว่าคลอดแล้ว ครั้งเดียว อวิคตะโยภนา เป็นผู้มีความเป็นสาวไม่ไปปราดแล้ว เป็นผู้มีความเป็นสาว ไม่ไปปราดแล้วนะครับ โหติย่อมเป็น ก็ยังคงแปลแบบมึนๆงงๆอยู่นะเพราะว่าศัพท์แต่ละศัพท์ย้ำบ่อยๆก็แล้วกันครับถ้ามั่นใจว่าจะออกนะมั่นใจว่าจะออกก็แปลย้ำไปเลยครับวัดดวงไปเลยครับ ได้เป็นได้ตกเป็นตก ถ้าเกิดว่า เรา แปลหนังสือมาไม่มาก วัดดวงไปเลยครับได้เป็นได้ตกเป็นตก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ถ้าถูกแล้วก็ ถ้าเกิดว่าข้อสอบออกมาถูก แห่มาคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมากๆครับล่วงหน้าอีทางกัลยาณังอันว่าความงามนี้วยกัลยาณังนามะชื่อว่า ความงามแห่งวัย อันนี้เรียกว่าความงามห้าประการ ก็เป็นประโยคที่โดดเด่นในการแปลนะครับก็ฝากเอาไว้ นะสำหรับการแปลโดยพยัญชนะในข้อหนึ่งมีสองตอนครับตอนแรกแล้วก็มีอธิบายความงามห้าตรงนี้ก็เป็นตอนที่สองครับ รอติดตามแปลโดยอัดซึ่งเป็นตอนต่อไปตอนสุดท้ายของเก่ง ปีหกห้าชั้นประโยค หนึ่งสองนะครับแปลโดยอัดต่อเนื่องกันเลยครับหน้าที่สี่สิบเก้าธรรมบทภาคสามครับ